พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เอาใจคนที่ชอบทาน Sukiyaki นะครับแต่วันนี้พลหารูปแบบใหม่มาให้ลองรับประทานกันนะครับโดยเราจะทำลูกเงาะนะครับซึ่งก็คือหมูเด้งนั่นเองนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของวุ้นเส้นพลเพิ่มสาหร่ายเข้าไปด้วยนะครับเสิร์ฟกับผักที่หลากหลายนะครับทานในรูปแบบสุกี้กันครับเราเริ่มจากการทำหมูเด้งกันก่อนนะครับพลก็ใช้เนื้อหมูบดติดมันนะครับใส่ลงไปในเครื่องบดสับก่อนนะครับแล้วเราก็ปรุงรสเลยครับมีซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลทรายเกลือพริกไทย แป้งมันนะครับผงฟู ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปั่นเล็กน้อยนะครับ ปิดฝานะครับแล้วเราก็เดินเครื่องแบบกดหยุดกดหยุดนะครับ เอาละครับหลังจากที่เขาพอเข้ากันนะครับเราจะใส่มันหมูแข็งครับมันหมูแข็งเนี่ยนะครับเขาก็คือไขมันเป็นก้อนๆนี่เองนะครับเราไม่ต้องการให้เขาละลายเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ2ก้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินเครื่องต่อครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะได้หมูเด้งเนื้อเนียนๆแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะทำให้เขาเป็นลูกเงาะนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายส่วนประกอบออกจากเครื่องก่อนนะครับวุ้นเส้นนะครับ ใส่ลงไปครับก้านผักชีนะครับ สาหร่ายนะครับแล้วเราก็นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เราใช้น้ำสต๊อกนะครับใส่ลงในหม้อนะครับปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับซีอิ๊วขาวครับลูกชิ้นของเรานะครับเดี๋ยวเราจะตักให้เป็นก้อนเท่าๆกันใช้มือชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมนะครับเรายังไม่ต้องเปิดเตานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดไฟครับ ช้อนฟองออกนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่แครอทนะครับ เต้าหู้ไข่นะครับ ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็ผักปวยเล้งนะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝานะครับลดไฟปิดฝาประมาณ2นาทีนะครับผักของเราก็นุ่มดีแล้วครับและแน่นอนนะครับอร่อยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับด้วยน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยนะครับตัวนี้รสกลมกล่อมมากทีเดียวไม่มีผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์นะครับกลูเตนฟรีแล้วก็โซเดียมต่ำนะครับตัวนี้ครับต้องบอกเลยเครื่องแน่นครบรสนะครับเดี๋ยวพอเราต้มเสร็จนะครับพลจะใส่ลงไปในตัวน้ำซุปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็เพื่อตอกย้ำรสชาติของสุกี้เราจะเสิร์ฟคู่กันด้วยครับ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มเล็กน้อยนะครับ ในหม้อนะครับกำลังปุดๆเลยเปิดฝาได้แล้วครับ เราปรุงรสด้วยน้ำจิ้มสุกี้เพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับน้ำจิ้มสุกี้นะครับโรยด้วยผักชี งาคั่ว พร้อมรับประทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นความอร่อยในรสชาติสุกี้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับทำไม่ยากเลย ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ